ครับผมก็กราบสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ครับเว็บไซต์ ToysMarketOnline นะครับผมก็จะมา รีวิวสินค้าสวยๆนะครับให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อหากันเช่นเคยนะครับผมก็ สำหรับวันนี้ครับจะมารีวิวเป็นอ่า บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ ไอ แปด นะครับตัวนี้ ทางร้านเราได้อ่าทำการตกแต่งเรียบร้อยนะครับผม นี่นะครับ ทำการโหลดเตี้ยแต่งล้อนะครับ ดูล้อนะครับ ล้อเป็นซุ้มนะครับผมซุ้มเข้าไปออฟลึกเข้าไปนะครับแล้วก็ดูความเตี้ยนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งเลี้ยว นี่ครับดูความเตี้ยนะครับ หุ้มนะครับหุ้มยาง ทั้งหน้าและหลังนะครับหุ้มยาง แล้วดูความเตี้ยนะครับ นี่นะฮะ อ่าขออภัยกลับกล้องนะครับดูนะ เกือบติดพื้นนะครับผมเหลืออีกนิดเดียวนะครับติดพื้นเลยนะครับผม นี่นะครับต้องวิ่งทางเรียบได้อย่างเดียวนะครับถ้าทางนูนไม่ได้นะครับ โอเคประตูเปิดได้สองฝั่งนะครับผมมีรีโมทแล้วก็เบลนะครับผมสามทางนะครับเหมือนรถซิ่งเลยนะครับผม ตัวนี้พวงมาลัยเหมือนเดิมนะครับเกียร์ธรรมดาวิ่งได้ปกตินะครับผม ดูนะครับล้อหุบด้วยนะครับซุ้มล้อครับดูครับ นี่เลยนะครับดูความเตี้ยนะครับผม เนี่ย ถือว่า โอเคนะครับโอเคเห็นไหมแล้วลองใช้รีโมทนะครับมีรีโมทบังคับด้วยนะครับผมโอเคลองวิ่งดูครับ นี่นะ นี่นะครับ ถอยหลังครับผม โอเคนะครับ โอ้โหสุดยอดนะครับผมนี่ครับ นี่นะครับใคร ลูกค้าท่านใดต้องการนะครับซื้อของขวัญนะครับให้เป็นอ่าของขวัญปีใหม่นะครับของลูกนะครับผมก็ติดต่อสั่งซื้อได้นะครับผมที่เบอร์ศูนย์ แปด ห้านะครับศูนย์ สี่ สอง สี่ เก้า สาม ศูนย์นะครับผม ย้ำนะครับศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สี่ สอง สี่ เก้า สาม ศูนย์นะครับทางเราก็มีบริการจัดส่งกันด้วยนะครับผม หรือคุณลูกค้าอยากได้อ่าการตกแต่งแบบนี้สวยๆแบบนี้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมยินดีให้คำปรึกษาและ อ่ายินดีให้คำแนะนำนะครับผมและยังมีบริการหลังการขายนะครับรับซ่อมนะครับรับจำหน่ายอะไหล่รถแบตตกแต่งรถแบตทุกประเภทราคาเป็นกันเองนะครับผม สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมถ้าทางเรามีสินค้าใหม่ๆก็จะมารีวิว ให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อหากันนะครับผม ก็โอเคก็วันนี้สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมถ้าทางเราสินค้าใหม่ๆก็จะมารีวิวให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อหากันนะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผม โอเค ก็วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ